สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามโอลิมปิก US กุมปันนะครับในเกม laliga สเปนคู่ระหว่างบาร์เซโลนานะครับพบกับอลาเบส และก็เป็นบาร์เซโลนาที่เฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 เป็นไปตามนัดนะครับ เก็บ 3 คะแนนได้ วันนี้เกมค่อนข้างอึดอัดจริงๆสำหรับบาร์เซโลนาก่อนจะไปว่ากันในส่วนของเนื้อหานะครับก็ ผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมมาขอบพระคุณทุกท่านจริงๆแล้วก็ฝากช่องทางการสนับสนุนด้วยนะครับตาม QR code ที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลยนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจริงๆนะครับสำหรับทุกๆการสนับสนุนนะครับขอบพระคุณครับเอาละครับเข้าสู่เนื้อหากันต่อนะ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยด้วยความที่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ง่ายกับบาร์เซโลนาในตอนแรกนะแต่พอไปเห็นเอสปันยอลเล่นกับเรอัลมาดริดมาแล้วก็รู้สึกเลยว่าศึกท้ายตารางมันไม่ง่ายแน่ๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง เกมวันนี้เราจะเห็นว่า ตัวของอลาเบสเองมาป้อมตั้งใจมาเลยนั่นก็คือในเรื่องของเกมรับ มาเล่นเกมรับเหนียวแน่นทุกคนจะตัวติดไล่ลุมแย่งโดยเฉพาะตัวของยามาลเองไม่ได้มีพื้นที่ให้เล่นเหมือนกับปกติไม่ปล่อยเลย คือเตรียมแผนมาเลยนะครับไม่ปล่อยให้ยามาลได้มีโอกาสเก็บบอลนานมีคนเข้าคนแรกคนที่2ซ้อนทันที แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้นั่นก็คือเปิดฉากมาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเราได้เห็นรามินยามาลลากบอล เต็มถังอ่ะวันนี้ผมบอกเลยว่ารามินยามาลเป็นคนหนึ่งของบาร์เซโลนาที่เต็มถังลากบอลเข้าไปนะครับแหวก3แหวก4แหวก5เข้าไป โชว์ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยส่งบอลหาทางออกไปให้กับราฟินญาเองก็ยิงแล้วก็บอลก็หลุดออกกรอบออกนอกกรอบไปน่าเสียดายเหมือนกันคือถ้าจังหวะนี้จบสวยจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ผมว่าเป็นจังหวะ Open Play ที่สวยมากๆ ปรากฏว่าในช่วงท้ายของครึ่งแรกเราทางทีมถ่ายทอดนะครับเขาก็ทำกราฟิกขึ้นมาปรากฏว่ารามินยามาลเองนะครับแหวกไปทั้งหมด7คน7คนนะครับโหแหวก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 ไปสเต็ปการแหวกของยามาล มันจะบอกว่ามันประหลาดมันก็พูดยากจะไม่เหมือนใครไหมผมว่าก็พูดยากเหมือนกันแต่คล้ายๆกับเรโนเมสซี่เหมือนกันนะ คือจังหวะที่เขาไปอ่ะค่อยๆไปครับไม่ได้วิ่งไปอย่างเดียวนะแต่ค่อยๆไปมีจังหวะช้าบ้างเร็วบ้างจังหวะไหนควรเร็วจังหวะไหนควรช้ามันเป็นเหมือนกับ ผมก็ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรพรสวรรค์หรือการฝึกฝนหรือมันติดตัวเขามาตั้งไม่รู้เหมือนกันมันจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าสเต็ปการไปกับบอลมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ไปผ่านคนแรกไปก็ไม่ได้ฝืนที่จะไปต่อนะครับแต่รอจังหวะของตัวเองมีจังหวะในการแหวกไปจังหวะรอเอาบอลล็อก1 2 3โอ้โหผมว่าควบคุมยากมาก คือพยายามเบียดแล้วพยายามชนแล้วแต่ก็ไม่ล้มคือถ้าไม่เข้าบอลหนักจริงๆไม่รวบไม่กวาดยามาไม่ล้มแน่ๆนะครับแล้วก็แหวกไปถึง7คนจังหวะสวยๆในช่วงของครึ่งแรก โอกาสมีมากขนาดนั้นไหมก็ไม่มีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับอาราเบสเองลงไปเล่นเกมรับแบบเหนียวแน่นเลยและเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลมันมาถึงบรรดาแนวรุกของบาร์เซโลนาเข้า2คนครับ2คนบีบเกม2คนบีบเกมตัวติดชิดตลอดเตะได้เตะนะครับหวดได้หวดฟาวได้ฟาวว่างั้นเถอะฟาวจุกจิกนะครับแต่กรรมการนะครับวันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมว่าจังหวะใบเหลืองอ่ะผมว่าควรจะให้บ้างนะครับในช่วงครึ่งแรกอย่างเช่นไปดักจังหวะของราฟินยาก็ปล่อยไปเหมือนกันเปดี้เองก็วิ่งเข้าไปพยายามที่จะถามหาใบเหลืองด้วยเหมือนกันคือพอไม่ได้ให้ใบเหลืองอะครับการเข้าบอลของนักเตะของอาราเบสที่ทำใส่บาร์เซโลนามันก็ไปต่อครับ แต่ถ้าปรามด้วยใบเหลืองสักหน่อยผมว่าไอ้จังหวะการที่ตัดเกมอะไรพวกนี้มันอาจจะน้อยลงก็ได้เพราะว่าถ้ามีใบเหลืองติดตัวไปอันนั้นก็ว่างกันไป ก็นั่นแหละมันเลยทำให้เกมของครึ่งแรกอะเล่นยากสำหรับบาร์เซโลนาพอไปถึงในพื้นที่สุดท้ายครับมันติดติดไปหมด จังหวะของเลวานดอฟสกี้เองที่อยู่ในกรอบเขตโทษที่ไปเหนียวกันปรากฏว่าพอเตะออกไปจังหวะสุดท้ายยกบอลหนีมาได้แล้วนะกำลังจะหวดนะครับปรากฏว่ามีนักเตะของอาราเบสเองก็เข้ามาแหย่บอลสกัดออกหลังไปก็กลายเป็นเลวานดอฟสกี้ฟาวไปอีก อะไรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นจังหวะจุกจิกจริงๆและเกมมันก็เริ่มมา ก็เป็นตัวของกาบี้นะครับที่ไปชนกับนักเตะของอาราเบสกลางอากาศเลยนะลงไปฟุบใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการปฐมพยาบาลเพราะว่าการปะทะกันค่อนข้างหนัก ผมใช้คำว่าหนักเลยนะนักเตะของอาราเบสเนี่ยออกไปแต่ส่วนตัวของกาบี้เนี่ยพยายามจะลุกฝืนตัวเองขึ้นมาเล่นเหมือนกัน คือลุกขึ้นมาเดินแล้วเดินอยู่ข้างสนามนั่นแหละแล้วกำลังจะลงไปเล่นต่อแต่ปรากฏว่าทั้งสตาฟแล้วก็ตัวของฮันซี่ฟิกเองเห็นว่ามันไม่สมควรเสี่ยงอ่ะ กาบี้ควรจะออกไปพักครับก็มีการเข้ามาพูดคุยกันนะสุดท้ายกาบี้เองเขาก็คือรู้เลยว่าอยากเล่นอยู่นะครับส่วนคนที่เปลี่ยนลงมานั่นก็คือตัวของเฟอร์มินโรเปสทำหน้าที่แทนหลังจากนั้นนะผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองมันต้นเกมอ่ะก็น่าเสียดายคือใจอยากจะเล่นอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยก็ควรจะมีทำถูกแล้วครับสำหรับทั้งสตาฟแล้วก็ตัวของฮันซี่ฟิกด้วยก็ไปปรับกันไปตามความเข้าใจกันว่ากันไปนะ ก็นั่นแหละครึ่งแรกเนี่ยก็เลยเป็นบาร์เซโลนานะครับที่ครอบครองเกมและพยายามที่จะเอาประตูมาให้ได้แต่ด้วยความที่พอถูกบีบเกมเข้ามาเร็วๆการออกบอลมันก็ไม่แม่นพอสมควรเหมือนกันมีจังหวะในกรอบเขตโทษที่มาร์กาซาโดให้บอล แต่ว่าราฟินยาเองกำลังจะวิ่งโต้กลับขึ้นไปก็มีการ มีอารมณ์คือเห็นชัดเหมือนกันว่าราฟินยาเองก็มีอารมณ์เหมือนกันคือไม่ได้ตำหนิรุ่นน้องหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าเขา คือมันควรทำได้ดีกว่านี้ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับมีจังหวะแบบนั้นด้วยเหมือนกันกับมาร์กาซาโดที่ให้บอลตรงๆนะไม่ได้ให้บอลไปข้างหน้าเพื่อให้กับราฟินญาเนี่ยวิ่ง speed ไปแต่ราฟินญาเนี่ยเขาวิ่ง speed ไปแล้วเพื่อไปรอเอาบอลแต่ปรากฏว่าให้ที่ตัวมันก็เลยจังหวะมันก็เลยค่อมไป คือเร่งเกมเหมือนกันแล้วก็มีอาการหงุดหงิดเพราะว่า 1 ถูกเข้าบอลหนักวันนี้เข้าบอลหนักจริงนะครับสำหรับนักเตะของอาราเบสแล้วก็ใบเหลืองมันไม่มาสักที การเข้าบอลมันก็ยังคงหนักแน่นอยู่แบบนั้น และที่สำคัญพอมีโอกาสมันก็ทำยากด้วยเหมือนกัน จังหวะของเลวานดอฟสกี้ที่ในกรอบเขตโทษล็อกบอลเข้าซ้ายแล้วก็ยิงไปเลยตัวของรามินยามาลเองเขาก็รออยู่นะครับรออยู่เหมือนกันผายมือรอเหมือนกัน ก็ไม่ได้ครับปรากฏว่าจบครึ่งแรกไปก็มีการไปพูดคุยกับผู้ตัดสินด้วยเหมือนกันนะ คือเข้าใจได้อะมันมีหลายจังหวะที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้ที่ ใบเหลืองมันไม่มาใบเหลืองมันไม่มานะครับในช่วงแรกของเกมมันก็เลยทำให้นักเตะของบาร์เซโลนาเองถูกเข้าบอลหนักอยู่เหมือนเดิมจะทำเกมก็ลำบากนะครับโดนเข้าเร็วเข้าบอลหนักตอดบ้างไม่ตอดบ้างก็ว่าไป แต่สิ่งหนึ่งนะครับในช่วงครึ่งแรกที่ผมเห็นนั่นก็คือมันเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูของอาราเบสได้ครอบครองบอลอยู่ และกำลังที่จะหาทางเปิดขึ้นมา และมีการเล่นชิงจังหวะล้ำหน้ากันเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าแนวรับของบาร์เซโลนาเนี่ยเขาดัน line up ขึ้นมาเพื่อจะเช็คล้ำหน้าใช่ไหมครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นคูบาซี่ทำครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีกับนักเตะหนุ่มวัยแค่17 ปีเท่านั้นเอง คือทึ่งแล้วทึ่งอีก คือผมเชื่อนะว่าต่อจากนี้เรายิ่งดูบาร์เซโลนาเล่นเราจะยิ่งทึ่งในความสามารถของนักเตะหลายๆคน จังหวะของคูบาซี่ครับ ผู้เล่นของอาราเบสใช่ไหมครับเขาก็จะรอจังหวะที่ผู้รักษาประตูเนี่ยตัวเองเนี่ยเปิดบอลเข้ามาจากหลังขึ้นมาเขาก็จะพยายามที่จะวิ่งลงมาเพื่อให้เขาตัวเขาเนี่ยมาอยู่ในแดนของอาราเบสเองเพราะถ้าเข้ามาอยู่ในแดนของอาราเบสแล้ววิ่งพร้อมกับจังหวะเปิดมาจะไม่ล้ำหน้า แต่สิ่งที่คูบาซี่ทำครับ คูบาซี่เอาตัวเนี่ยชนนักเตะอาราเบสเขาก็ถอยกลับมาในแดนของตัวเองไม่ได้มันเป็นการเบียดกันนะครับไม่ได้ชนแบบผลักหรือเอาตัวเอามือเข้าไปกอดนะแต่ใช้ไหล่นี่แหละดันจังหวะให้เสียไป ผู้เล่นของอาราเบสก็ไม่สามารถถอยมาอยู่ตรงกลางสนามเพื่อที่จะรอบอลแล้วเล่นเร็วกันได้ผู้รักษาประตูของอาราเบสเองก็ชะงักไปด้วยเหมือนกันกับจังหวะเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่คูบาซี่ทำคือไม่ใช่แค่เขาไปยืนเฉยๆเขาอ่านเกมอยู่ตลอดสมาธิกับเกมสูงมากจริงๆยอดเยี่ยมมากนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโอ้โห คือผมทึ่งจริงๆนะเอาจริงๆผมไม่คิดว่าคูบาซี่จะเล่นละเอียดขนาดนี้เพราะว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าพอบอลมันเลยจากโซนเกมรับของบาร์เซโลนาไปเราก็จะไม่ได้ค่อยได้เห็นคูบาซี่ทำอะไรหรอกครับแต่ปรากฏว่าจังหวะเนี้ยมันเป็นโอกาสที่กล้องเนี่ยดึงภาพขึ้นมาเป็นมุมสูงพอดี ผมก็เลยได้เห็นจังหวะพอดีว่าผู้รักษาประตูของอาราเบสขยับพยายามจะออกบอลและสิ่งที่คูบาซี่ทำก็ คือประทับใจจริงๆนักเตะวัย 17 เท่านั้นเองครับ ยอดเยี่ยมจริงยอดเยี่ยมจนผมไม่รู้จะชมอะไรเลยคือสุดๆจริงๆครับสำหรับวันนี้ จบครึ่งแรกไปนะครับก็เป็นทั้งคู่ยิ่งเสมอกันอยู่ 0-0 นะแล้วก็อาราโคนะครับติดใบเหลืองไปนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ครึ่งหลังนั้นถูกเปลี่ยนตัวออกไปและคนที่ลงมานั้นก็คือเอริกาเซียแล้วก็ตัวของเฟงกี้เดยองที่ลงมาแทนตัวของมาร์กาซาโดด้วย ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับพอทั้งตัวของมาร์กาซาโดเองลงมาเกมก็ดูดีขึ้นและการเล่นเกมรับที่อาราโคเองมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของใบแดงด้วยเหมือนกันคือถ้าโดนเหลืองที่2ก็มีโอกาสที่จะโดนใบแดงดังนั้นการเปลี่ยนเอาเอริกาเซียลงมาที่ไม่ได้มีใบเหลืองติดตัวผมว่าก็เป็นการแก้เกมที่ดีของฮันซี่ฟิกด้วยเหมือนกันใบเหลืองของอาราโคในครึ่งแรกก็ เขาพาบอลหนีมาเอาง่ายๆพาบอลหนีมานะครับแล้วมีนักเตะของอาราเบสเข้ามาอาราโคเองก็กางแขนออกไป ผมรู้สึกว่าคือเขาไม่ได้เจตนาจะไปฟาดอะไรนะผมดูแล้วมันน่าจะเป็นแบบนั้นนะคือเอามือเนี่ยขวางออกไปเฉยๆคือเราเข้าใจไหมคือปกติจะมีนักเตะเข้ามาก็จะ อันเนี้ยมันเป็นท่าท่วงท่าธรรมชาติอะว่างั้นเถอะแต่ปรากฏว่าพอมันเป็นแบบนั้นครับกรรมการ ตอนให้ใบเหลืองอะกรรมการทำท่านี้เลยนะ คือแบบ ฮะ คือตอนดูผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอทิศใจเย็นๆคือการชักศอกอะผมว่ามันควรจะมีเจตนาที่มันน่าจะชัดกว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาก็กางมือปกตินั่นแหละคือผมรู้สึกแบบนั้นนะคือใครอาจจะมองยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ผมมองอย่างนั้นนะปรากฏว่าโดนใบเหลืองไป และจังหวะที่ราฟินญาถูกเตะรวบลงไปอ่ะผมว่าจังหวะนั้นนะควรจะได้ใบเหลืองเหมือนกันสำหรับนักเตะของอาราเบสแต่ว่าไม่ได้ ก็ว่ากันไปครับในเรื่องของคำตัดสินในเกมของเรอัลมาดริดก็เห็นไปทีนึงแล้วเหมือนกัน พอหลังจากที่เสมอกันไปแล้วลงมาครึ่งหลังเนี่ยบาร์เซโลนาเองก็เปลี่ยนเกมอย่างที่ผมพูดไปนะครับเปลี่ยนผู้เล่นลงมาก็พยายามขึงเกมเข้าใส่อาราเบสพยายามจะทำเร็วแล้วนะครับพยายามจะโยกบอลเร็วแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นจนรอถึงกระทั่งนาทีที่60ประมาณช่วงนาทีที่60นิดๆนะครับก็เป็นบาร์เซโลนาที่ออกนำจากจังหวะที่ของเบรดี้ตรงกลางสนามนะครับเปิดบอลจากซ้ายเนี่ย cross บอลไปหาตัวของ รามินยามาลคือมองเลยนะว่าตัวของเบรดี้เนี่ยจะทำยังไงนะครับพอบอลออกจากเท้าไปบอลถึงพอดีรามินยามาลก็เอาบอลลงแล้วก็วอลเล่ด้วยซ้ายวอลเล่แบบเปิดเข้ามานะไม่ได้วอลเล่เพื่อทำประตูนะตั้งใจที่จะเปิดเข้าไป บอลพุ่งฉลับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาจริงๆว่ายิงไหมนะแต่ท่วงท่าเนี่ย มันเหมือนยิงเหมือนกันนะ ผมว่ายามินยามาลยิงผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ยิงแล้วมันไปฉลับแนวรับของอาราเบส แล้วบอลเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเลยเหมือนเปิดเข้ามา ผมรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคือกึ่งยิงคือจะบอกว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านก็คงไม่ใช่ผมว่าแกตั้งใจจะวอลเล่เหมือนกันสำหรับตัวของยามาลเองก่อนหน้านั้นแกก็ลองไปครั้งหนึ่งแล้วนะบอลโค้งเข้าไปแต่ติดเซฟเหมือนกัน พอยิงไม่รู้ว่ายิงหรือเปิดเนี่ยแหละบอลไปสลับนักเตะของอลาเบสนะครับบอลก็พุ่งมาต้องชมเรวานดอฟสกี้จริงๆจังหวะนี้ป๋าเรวานของเรานะ คือเขาอ่านเกมอยู่แล้วนะครับพยายามจะมองว่ารามินยามาลจะทำอะไรเขาเลี้ยงลายตัวเองเราจะสังเกตเห็นเลยว่าเรวานดอฟสกี้ขยับอยู่2จังหวะ จังหวะแรกก็คือ ตอนที่รามินยามาลเองครับเอาบอลลง1ครั้ง จังหวะที่2ก็คือพอเห็นว่ารามินยามาลขยับจะทำอะไรเขาเริ่มขยับตัวครับแต่ไม่ได้ขยับตั้งแต่จังหวะแรกถ้าขยับตั้งแต่จังหวะแรกยังไงก็ล้ำแน่ๆพอมันเป็นแบบนี้ก็เลยพอบอลมันหลุดมาถึงเขาเขาก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปบอลเสยติดเพดานเลยเป็นเพดานคานนะคานของประตูก็ไม่สามารถที่จะเซฟได้นะครับพอบอลมาถึงเฉียบขาดมากนะครับสำหรับเรวานจังหวะนี้1-0ครับ หลังจากที่บาร์เซโลนาออกนำไปก็ลงไปเล่นกับบอลเก็บบอลไว้กับตัวดึงผู้เล่นของอาราเบสขึ้นมาพอผู้เล่นของอาราเบสขึ้นมาเพื่อจะทำเกมรุกเพื่อจะตีเสมอให้ได้บาร์เซโลนาเองก็โต้กลับไปเป็นระยะเกมมันจะเป็นอยู่แบบนี้เลยนะครับในช่วงท้ายก็คือดึงผู้เล่นของอาราเบสขึ้นมาเพื่อจะทำเกมรุกส่วนบาร์เซโลนาเองก็ดึงเกมไว้กับตัวแล้วก็หาอาศัยจังหวะโจมตีทำเร็วเข้าใส่แต่ประตูที่2มันก็ไม่มา แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก่อนที่จะตัวของราฟินยาจะถูกเปลี่ยนตัวไปก็มันก็มีความประเด็นอย่างหนึ่งก็คือดูแล้วราฟินยาดูหงุดหงิดมากเกมนี้ดูหงุดหงิดมากนะครับขนาดออกไปถูกเปลี่ยนตัวไปแล้วยังถูกใบเหลืองอยู่เลยอ่ะ คือผมว่าด้วยความที่ถูกเตะถูกสอยถูกทั้งเกมจริงๆนะคือวันนี้ราฟินยาต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเขาโดนเตะทั้งเกมจริงๆไปไม่ได้เลยเหมือนกันรามินยามาลอีกคนนึงเหมือนกันนะครับที่ถูกใบเหลืองไปในช่วงท้ายก็ไปสอยคืนเหมือนกันคือโดนมาทั้งเกมอ่ะ คือพูดเลยว่าโดนทั้งเกมจริง2คนนี้นะครับทั้งราฟินยาเองแล้วก็ตัวของรามินยามาลเข้าใจได้ครับคือผมว่าก็คงเป็นใบสั่งมาแหละว่า2คนนี้ไม่ควรจะมีพื้นที่เล่นเข้าได้เข้านะครับหนักได้หนักผมว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าทั้งเกมมันเป็นแบบนั้นจริงๆใครอยู่ใกล้ทั้งราฟินยาเองกับรามินยามาลไม่เปิดพื้นที่ไม่ปล่อยโอกาสเลย รวบได้รวบนะครับเล่นหนักได้เล่นหนักทันทีและไม่ค่อยได้รับใบเหลืองเท่าไหร่นะครับสำหรับอาราเบสในวันนี้มันก็เลยเกมมันก็เลยออกมาในทรงที่ราฟินยาเองออกอาการหงุดหงิดด้วยเหมือนกันฮันซี่ฟลิกเองก็รีบเปลี่ยนตัวออกไปคือ1กลัวเจ็บอ่ะผมว่ากลัวเจ็บน่าเป็นประเด็นหลักนะ2ใบแดงผมว่ามันก็ ถามว่ามีโอกาสไหมผมว่าน้อยอ่ะน้อยน้อยคือหงุดหงิดไหมหงุดหงิดแต่ผมรู้สึกว่าฟลิกอาจจะกลัวในเรื่องของอาการบาดเจ็บมากกว่าคือโดนสอยทั้งเกมจริงแล้วผมเห็นด้วยนะในการเปลี่ยนเอาตัวของเฟอร์รานตอเรสลงมา เฟอร์รานตอเรสก็เป็นนักเตะคนหนึ่งของบาร์เซโลนาที่ผมว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะขวากลางซ้ายเลยนะตำแหน่ง ในเกมรุกอ่ะก็ยอดเยี่ยมเหมือนกัน ครึ่งหลังเองถามว่าหลังจากที่ขึ้นนำ1-0มีโอกาสที่จะนำไป 2-0 ไหมก็มีแต่ติดเซฟผู้รักษาประตูนี่แหละ แล้วก็เกมรับของอาราเบสผมว่ายังคงทำได้ดี ถึงแม้จะขึ้นมาทำเกมรุกนะ แต่ก็ขึ้นมาไม่ได้โอ้โหแบบเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบเข้าใส่บาร์เซโลนาขยับขึ้นสูงมาจริงครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาหมดทีมขนาดนั้น ก็ถูกบาร์เซโลนาสวนกลับไปบ้างนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นประตูนะครับ ก็ช่วงท้ายๆก็มีโอกาสของวอเจกเซสนี่ที่ออกมาเล่นจังหวะ ตัดบอลนะ คือทำได้ดีนะครับ ช่วยในการที่เซฟจังหวะนั้นไว้ด้วยเหมือนกันออกมาแตะบอลหนึ่งจังหวะก่อนที่จะเคลียร์ทิ้งออกไป ก็ทำได้ดีนะครับสำหรับช่วงหลังๆ เราจะเห็นว่าเชสนี่เองก็ได้เล่นอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกัน พอได้เล่นอย่างต่อเนื่อง ทั้งตำแหน่งการยืนการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันด้วยสำหรับตัวของวอเจกเชสนี่ก็ต้องชมด้วยเหมือนกัน จบเกมนะครับลงไปในเกมนี้บาร์เซโลนาก็เอาชนะอาราเบสไปได้1-0เป็นเกมที่ยากเหมือนกัน ตอนแรกอะเข้าใจว่าเจอทีมท้ายตารางน่าจะเล่นได้ง่ายนะ แต่พอผมได้ดูเกมก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดเล่นกับเอสปันยอลแล้วไม่ง่ายเลยครับ ไม่ง่ายจริงๆ คือมันเหมือนพูดอะมันเหมือนง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นทีมท้ายตารางใช่ไหมแต่พอมาเจอการเล่นรับแบบเต็มสูบแบบเนี้ยแล้วรอจังเล่นเพื่อรอจังหวะของตัวเองอะ เล่นยากมาก พยายามแล้วนะครับ แต่สุดท้ายพอได้มา มันเป็นประตูที่คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วมันก็ทำให้บาร์เซโลนาเก็บเพิ่ม 3 คะแนน ก็มาตามนัดนะครับ เป็น 45 คะแนนไล่ตามหลังแอตมาดริดนะครับ อันดับที่ 2 อยู่ 3 คะแนน และตามหลังเรอัลมาดริดอยู่ 4 คะแนน โอกาสมาแล้วนะครับ แล้วทำได้แบบนี้ก็ยาวๆกันไปแล้วกันนะครับสำหรับซีซั่นนี้ในลาลิก้าสเปนลุ้นกันยาวๆนะครับ ผมว่าอาจจะมีการตัดสินกันโอ้โห 2-3 นัดสุดท้ายก็ได้ ผมว่าเกมปีนี้อันดับผมว่าไม่ขาดแน่ๆ อาจจะต้องลุ้นกันไปจนถึงนัดสุดท้ายเลยไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่าลุ้นกันยาวๆแน่นอนในซีซั่นนี้สำหรับลาลิก้าสเปน ส่วนวันนี้ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็มีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมหนักๆของบาร์เซโลนาเดี๋ยววันคืนวันพฤหัสคาบเกี่ยววันศุกร์จะเล่นเกมโคปาเดเลกับบาเลนเซียนะครับ แล้วเดี๋ยววันประมาณช่วงปลายสัปดาห์ก็จะไปเล่นเกมลาลิก้าสเปนอีกโปรแกรมค่อนข้างติดกันเหมือนกัน ดังนั้นการหมุนเวียนนักเตะค่อนข้างสำคัญเหมือนกันสำหรับตัวของฮันซี่ฟลิกด้วย ก็รอดูแล้วกันนะครับ รอติดตามกันต่อไปว่าบาร์เซโลนาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับในเกมต่อๆไป ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้ช่องทางหนึ่งด้วย รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับ ผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ